แอบบอกออกแบบ EP นี้ครับต้อนรับปีใหม่ด้วยการชวนทุกคนมาทาสีห้องกันใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน feel เดิมๆบรรยากาศเดิมๆให้มันสดใสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะทาสีเนี่ยบางทีเราก็หมดไอเดียในการเลือกสีเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเลือกสีอะไรดีนะครับวันนี้ก็เลยชวนทุกคนมาที่สตูดิโอสถาปนิกซึ่งเป็นรุ่นน้องคณะผมเองนะ HAS Design and Research Studio นะครับเราจะมาขอไอเดียเขากันนะครับซึ่งแม่แค่ภาษาด้านหน้านี่ก็มีความแปลกตาแล้วก็โดดเด่นมากๆแล้วเดี๋ยวไปเจอเขาด้านในกันครับ สวัสดีครับป้อ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาหาป้อที่ HAS Design and Research Studio เลยเพราะว่าพี่ไปเห็นป้อร่วมอยู่ในแคมเปญหนึ่งของ TOA ที่เป็นเกี่ยวกับ Color Trend นะเป็นแบบเทรนด์สีของปีหน้าความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่พี่เห็นในแคมเปญนี้คือเขามีการสัมภาษณ์
อืม อืม
หลายๆสตูดิโอเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของ Now Normal จริงๆแล้วเราตีความไอ้ความ Now Normal นี้ยังไงแล้วเรารู้สึกว่าสถาปัตยกรรมแบบไหนที่มันจะตอบอันนี้ได้
มันน่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ก็ยังเป็น normal อยู่ แต่ว่า ลงในรายละเอียดมากขึ้นในรายละเอียดของประสบการณ์การใช้งานของผู้คนที่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นการใช้งานที่เฉพาะจุดอย่างเดียวละ มันอาจจะต้องกลายเป็นมีการใช้ multifunction มากขึ้น หรือมีความ flexible ของพื้นที่
อืมอืมอืม
เออ
มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นพื้นที่ที่ยืดหยุ่นได้อะไรแบบนี้นะ
ใช่ อย่างนั้นอืม
อืม โอเคทีนี้พอมันลิงก์มาเรื่องของสี เราก็จะเห็นว่าแต่ละสตูดิโอเนี่ยทาง TOA เขาก็จะมีให้แบบลองทำ mood board ดูซิว่าจริงๆแล้วมีการเลือกใช้สีแบบไหนหรือว่าที่เคยดีไซน์มาปกติแล้วแนวทางในการใช้สีเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ไปเห็นว่าเอ้ย
อืม
mood board ของป้อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบภาพผังเมืองกว้างๆอะไรแบบเนี้ย ทำไมถึงออกมาเป็นแบบเนี้ยฮะ
ทุกครั้งที่เริ่มทำโครงการไหนก็ตามอ่ะ
อ่า
ก็ทำ site plan ก่อนเลย
ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้จริง
<laughs> ใช่ก็เพื่อจริงๆเพื่อให้ศึกษาบริบท ไอ้บริบทเหล่านี้มันก็เป็นเหมือนตัวแทนของสี
ๆอืม
ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นด้วย
อ่า อ่าก็คือจริงๆมีการคำนึงถึง context หรือบริบทโดยรอบทั้งหมดแล้วก็ดึงเอามันมาใช้เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกันจริงๆอืมครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
จากมุมมองของสถาปนิกทั้ง5สตูดิโอนะครับเขาก็จะเอามาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็คิดออกมาจนกลายเป็น Color Trend ของปี 2022 นี่แหละ
อืม
แล้วเขาให้ชื่อว่า The Color of Thoughtful Living เป็นเทรนด์สีแห่งการคิดอย่างรอบคอบ <laughs> ก็คือเหมือนเขาคิดว่ามันเป็นยุคสมัยนี้แหละที่คนอาจจะมีเรื่องของการระวังตัวเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นเทรนด์สีแบบนี้ซึ่งทั้งหมดออกมามี
อืม
12 เฉดสีแล้วเขาก็แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม
อืม
ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะให้ป้อช่วยดูแล้วก็เผื่อป้อมี อะไรที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมว่าคนสามารถเลือกเอาไปใช้ได้เหมาะยังไงบ้างหรือมีคำแนะนำยังไง
ได้เลยค่ะ
ซึ่งกลุ่มแรกนี่มันจะเป็น กลุ่มที่เขาเรียกว่า biocentric มันจะเป็นสีที่ออกขาวสะอาดตาครับมันก็จะมี W9119 กับ W9109 นะจะเป็นออกขาวๆเทาๆ เราดูจากพวก ภาพที่เขาแบบเป็น reference ทำมาให้ดูเนี่ยพี่ว่าก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับบ้านป้อนะ
อืม
ทีนี้ถ้าให้ป้อแบบลองแนะนำว่าแบบเนี่ยพอเราอยู่ในสเปซที่มันขาวๆเลยทั้งออฟฟิศหรือทั้งบ้านนะมันมีความรู้สึกยังไงบ้างนะ
ก็สบายตาดี <laughs> ก็
ก็คือดูคลีนดูแบบ
อืม
สะอาดสบาย
ในขณะเดียวกันมันช่วยส่งเสริมการจินตนาการของเราด้วย
อ๋ออ่า
มันเหมือนกับ เรามองความว่างเปล่าเรามองกระดาษ
อืม
แล้วเราก็คิดแบบได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อื มอืม
เออ มันเป็นความรู้สึกประมาณนั้น
อืม
แล้วพอมันเป็นสีขาวเนี่ยค่ะมันจะเป็นขาวที่สามารถช่วยในการกระจายแสง
อืม
แล้วก็ เวลา มีเงาเข้ามากระทบกับสีขาวเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกการแปรเปลี่ยนของเวลาในช่วงขณะนั้นด้วย
อืมอืมอืม อ่า อืม อ่า
ที่เราจะเห็นได้ชัดกว่าถ้าเป็นสีอื่น
อืม
ใช่
อย่างออฟฟิศป้าพี่ก็เห็นมีบางช่วงที่เนี่ยมันก็มีเงาต้นไม้ตกกระทบอะไรนะผนังขาวๆมันก็เหมือนเป็นแบบเป็นผ้าใบเป็น canvas ที่แบบทำให้มันเกิดมิติขึ้นมา
อืม อืม
นี่ก็เป็นกลุ่มสีแรกนะครับ Biocentric กลุ่มต่อมาเขาให้ชื่อว่า Universe V เป็นสีม่วงสว่างV3096 นะครับซึ่งเขาก็ต้องการจะสื่อถึงแบบการไม่แบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ธรรมชาติหรือว่าเพศใดๆก็เขามองว่าสามารถจะใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับ การเลือกใช้สีนี้มันก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะอย่างถ้าเราดูในภาพ reference เขาอ่ะพี่ก็คิดถึงอย่างพี่มีลูกสาวเนี่ย
อืม
มันก็ลูกสาวก็เหมาะกับโทนสีแบบนี้ได้หรือถามว่าผู้ชายจะมีโทนสีแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ บางทีเราอาจจะไปลิงก์กับตัวเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรในห้องเราก่อนก็ได้เนอะแล้วก็ดูว่ามันไปด้วยกันกับโทนสีของห้องแบบนี้ได้ไหม
อืม
กลุ่มต่อมากลุ่มที่3ก็เขาให้ชื่อว่า Authentic Impress เป็นกลุ่มสีเบจสีแดงหม่นแล้วก็ส้มอิฐ
อืม
สีนี้คือเขาต้องการจะสื่อถึงแบบเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการที่เราไม่ลืมคุณค่าแบบรากเหง้าของเราเองหรือมีการผสานแบบเก่ากับใหม่อะไรเงี้ยซึ่งก็ถ้าเราดูในภาพ reference เขาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะมีการตกแต่งด้วยแบบงานคราฟต์อะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่ามันก็เห็นการนำไปใช้ได้ดีนะ
จริงๆเรามีใช้สีโทนนี้เหมือนกันในโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่
อืมอืม
ที่จีนนะคะ
อ๋อ อืม
อันนั้นเป็นโปรเจกต์โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์จากอิตาเลียน
โอ้
ใช่แล้วก็ เราอยากให้ความรู้สึกมันคล้ายๆเหมือน การที่เราไปเดินในชุมชนหมู่บ้านเก่าของอิตาลี
อืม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 
ซึ่งเขาจะมีสีในลักษณะใกล้ๆเคียงกับโทนประมาณเนี้ย
อ่า
ที่พอแต่อันนั้นเขาเกิดจากการใช้พลาสเตอร์สีซีเมนต์
อืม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 แสดงว่ามันก็สื่อไปถึงเรื่องของแบบเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรแบบดั้งเดิมได้เหมือนกันนะ
อืมก็
อืมอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าสีมันอาจจะมีความใกล้เคียงกับพวกวัสดุธรรมชาติด้วย มันเลยสื่อถึงความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม คิดว่าน่าจะเป็นทำนองนั้นอืม
ครับ ก็อยู่ที่การนำไปใช้ครับแต่ก็เชื่อว่า ถ้ามองในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวจริงๆก็เห็นผู้หญิงสมัยนี้ก็ใส่แบบโทนสีนี้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
กลุ่มต่อมาเขาให้ชื่อว่า Shelteral
อืม
คือเป็นแบบ shelter ที่พักบวกกับ natural ธรรมชาติแล้วก็จะมีเป็นแบบสีฟ้าตุ่น แล้วก็มีสีเทากลาง แล้วก็เป็นสีเขียวอ่อน
อืม
สมมติพี่มองแบบง่ายๆไวๆเลยก็คือโทนนี้ก็เป็นโทนแบบสำหรับใครที่อยากได้ความแบบผ่อนคลายสดชื่นอะไรแบบนี้นะก็ลองดูครับแต่ว่าเฉดที่แตกต่างกันอ่ะมันก็ส่งผลเยอะนะอย่างฟ้ากับฟ้าตุ่นเนี้ยจริงๆพี่ว่าก็แตกต่างเยอะแล้วอย่างบางที เราทาสีห้องห้องหนึ่งเนี้ยฟ้าตุ่นก็อาจจะดูมีความแบบขรึมหรือเท่ขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ยลองเอาไปแต่งห้องดูได้นี่ก็จากภาพ reference นี่ก็พอจะเห็นแนวทางในการ
อืม
นำไปตกแต่งได้ดีพอสมควรอยู่ กลุ่มสุดท้ายแล้วครับก็อันนี้เขาให้ชื่อว่า Unrefined World สีแบบมาทางโทนเข้มเลยมีเทาเข้มมีสีน้ำเงินเข้มแล้วก็มีสีดำ โดยไอเดียเขาบอกว่ากลุ่มนี้อยากจะสื่อถึงความไม่สมบูรณ์แบบของโลกเหมือนเป็นสัจจะของวัสดุอะไรแบบนี้เขารู้สึกว่าโลกนี้มันก็ไม่ได้สวยอ่ะแบบ แล้วก็มันมีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่มันอาจจะมีความดิบความขรุขระอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งพี่ว่าจริงๆก็เป็นสีที่เข้มนะบางคนอาจจะไม่กล้าใช้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เนี่ยพอทางเข้าบ้านป้อก็เห็นภาษาที่เป็นสีเข้มเหมือนกัน แล้วป้อรู้สึกยังไงกับสีโทนเข้มทั้ง3เฉดสีในกลุ่มสุดท้ายนี้ครับ
คิดว่ามันต้องไปพร้อมกันกับโทนอ่อน เพราะมันจะทำให้ มีความเรียกว่าการเข้าถึงอาคารที่ต่างกัน เออแล้วก็ถ้ามันเป็นโทนเข้มที่เราใช้ประจำเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ในความรู้สึกที่ว่าเราอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกเหมือนมีความ ลึกลับน่าค้นหา เออเหมือนเข้าไปในถ้ำอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างอาคารมีโปรเจกต์ที่ทำเป็นร้านหนังสือเนี่ยค่ะ เราให้ทางเข้าเนี่ยเข้มเลย แบบเข้มแล้วคนก็ค่อยๆเดินผ่านตรงทางเข้าไปแล้วก็ไป สว่างแบบ จ้าด้านในอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกของคนกับสีที่เกิดขึ้น คือสีสามารถสร้างประสบการณ์ให้เกิดขึ้นได้แบบ เรียกว่าเราอยากให้ประสบการณ์ในการเข้าถึงอาคารเป็นยังไงหรือว่าประสบการณ์ในการ อยู่อาศัยของอาคารเป็นยังไงเงี้ยก็คือใช้สีสามารถกำหนด ประสบการณ์เหล่านั้นได้
อย่างออฟฟิศป้อนี่ก็คือด้านหน้าทางเข้าเนี่ยก็คือเป็นเทาเข้มมาตลอด แต่พอเข้ามาถึงภายในนี่ก็คือขาวหมดเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ก็ได้เห็น Color Trend 2022 ของ TOA ไปครบแล้ว ก็ 12 เฉดสีแล้วก็แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม คิดว่าหลายคนที่ได้ฟังก็น่าจะได้ไอเดียในการเลือกทาสีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะขอเลือก 1 สีจากทั้งหมด 12 สีเนี่ยลองไปทาดูให้เห็นภาพกันเป็นชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวตามดูครับว่าจะทาสีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาทาสีห้องกันนะครับ ซึ่งสีที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสีขาวโทนเย็น W9109 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของ Biocentric นั่นเองครับ โดยสีที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็น Super Shield Duraclean A+ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าก่อนทาเนี่ยจากห้องที่เป็นผนังสีขาวๆเนอะหลังทาไปแล้วพอเราเพิ่มโทนเย็นเข้าไปให้กับห้องเนี่ยความรู้สึกกับบรรยากาศที่เรามีต่อห้องนี้จะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ ก่อนที่จะทาสีกันเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาทำการเช็คความเรียบร้อยของผนังก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผนังใหม่เนี่ยก็สามารถจะทาได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นผนังเก่าที่มันมีรอยแตกร้าวเนี่ยก็ให้เราทำการอุดโป๊ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราใช้เทปกาวเนี่ยปิดกั้นไว้นะครับอย่างส่วนคิ้วด้านล่างนะหรือพวกสวิตช์ปลั๊กไฟต่างๆนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะเริ่มด้วยการทาสีรองพื้นก่อนครับ สีรองพื้นก็จะช่วยให้สีทับหน้าเนี่ยมันยึดติดกับผนังได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันครับ สี Super Shield Duraclean A+ เนี่ยนะครับเป็นสีที่มีคุณสมบัติพิเศษตรงที่กลิ่นของเขาเนี่ยจะอ่อนมากๆเลยครับทาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเข้าอยู่ได้ทันทีนี่ระหว่างที่ผมทาอยู่เนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าโอ้มันแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจะยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้ด้วยนะครับเหมาะสำหรับบริเวณที่ต้องการความสะอาดเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องนอนเด็กมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถจะเช็ดล้างได้ง่ายมากๆถ้าเกิดว่าวันไหนลูกเราเกิดขีดเขียนอะไรเล่นบนผนังเนี่ยก็เช็ดล้างออกได้สบายเลยละครับ ตอนนี้ก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผนังห้องเดิมเนี่ยเป็นสีขาวเนอะตอนนี้ผมก็ทาเป็นสีขาวโทนเย็นนะครับ W9109 ซึ่งจะเห็นเลยนะว่าบรรยากาศความรู้สึกต่างๆเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับสีที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูเนี่ยพอมันมาทาบนผนังใหญ่ๆที่มันเป็นระนาบเนี่ยทั้ง 3-4 ด้านเลยเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจากสีช่องเล็กๆเนี่ยพอมันขยายขนาดมากขึ้นเนี่ยความรู้สึกต่างๆมันแตกต่างกันนะตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะออกเป็นสีเทาที่ดูมีความเข้มหน่อยเทาฟ้าๆนะแต่ว่าสีของจริงตรงนี้นะครับ พยายามจะปรับให้กล้องเนี่ยมันเป็นเหมือนกับอย่างที่ตาผมเห็นมากที่สุดนะ มันจะออกเป็นเหมือนสีม่วงอ่อนๆนะครับ ความรู้สึกเนี่ยแตกต่างจากตอนที่เป็นผนังสีขาวชัดเจนเลยนะ มันก็ให้ความรู้สึกในเรื่องของการเป็นโทนเย็นชัดเจนนะครับ มันเหมือนอย่างชื่อเลยแหละทำให้ห้องรู้สึกดูเก๋แล้วก็ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะรีโนเวทบ้านหรือว่าเปลี่ยน mood tone ของห้องเนี่ยนะครับ ก็ลองเลือกจาก 12 เฉดสีของ TOA Color Trend 2022 ได้เลยนะครับ มีหลากหลายสีแล้วก็คิดว่าหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้ไอเดียในการไปตกแต่งบ้านเพื่อต้อนรับปีใหม่เยอะแยะเลยละครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูสีที่คุณชื่นชอบได้เลย วันนี้แอบบอกออกแบบหมดเวลาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel gapthanavate ด้วยนะครับ ไปก่อนครับ